สวัสดีครับ มาร์ค ทีมดีไซเนอร์จาก Pinnshop คลิปนี้มาร์คจะสอนตัดเย็บเสื้อปกฮาวายจากแพทเทิร์น MB ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เป็นแพทเทิร์น Man Collection จากหมวดสินค้าแพทเทิร์นตัดเย็บของ Pinnshop นะครับ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท สามารถสั่งซื้อได้ที่ pinshop ดอท คอม หรือตามลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ครับ แพทเทิร์นมีทั้งหมด ห้า ไซส์ S M L เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล มีตารางขนาดตัวเพื่อสำหรับวัดสัดส่วนในการเลือกไซส์เสื้อนะครับ ด้านในก็จะมีขนาดเสื้อสำเร็จของแต่ละไซส์ วิธีการวางผ้า วัสดุที่ใช้ และขั้นตอนการตัดเย็บครับ แพทเทิร์นพิมพ์ในกระดาษขนาด เอ สอง จำนวน ห้า แผ่น แผ่นที่ หนึ่งถึงสี่ จะต้องนำมาต่อกันก่อนนะครับ ตามตัวอย่างการต่อที่บอกไว้ ส่วนแผ่นที่ ห้า ไม่ต้องต่อครับ แพทเทิร์นแยกไซส์ตามสี เลือกไซส์ที่ต้องการเย็บ แล้วลอกแพทเทิร์นด้วยกระดาษลอกลายออกมาตามสีตามไซส์ที่ต้องการ ชิ้นส่วนแพทเทิร์นที่ใช้มีดังนี้ ชิ้น A เสื้อชิ้นหน้าตัด สอง ชิ้น ชิ้น B เสื้อชิ้นหลังตัด หนึ่ง ชิ้น ชิ้น C แขนเสื้อตัด สอง ชิ้น ชิ้น D ปกเสื้อตัด สอง ชิ้น ตัดผ้ากาว หนึ่ง ชิ้น และชิ้น E สาบเสื้อชิ้นหน้าตัดผ้ากาว สอง ชิ้น วางแพทเทิร์นบนผ้าตามวิธีที่บอกได้เลยครับ สำหรับไซส์ S M L นะครับ วางตามแบบด้านบนใช้ผ้า หนึ่งจุดสามศูนย์ เมตร ส่วนไซส์ เอ็กซ์ แอล และ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะครับ จะวางตามแบบด้านล่างนะครับ ใช้ผ้า หนึ่ง เมตรครึ่งครับ ทุกไซส์จะใช้ผ้ากาว แปดสิบคูณสามสิบห้า เซนติเมตร และกระดุม ห้า เม็ด ตัดผ้าออกมาตามขอบแพทเทิร์นได้เลย แพทเทิร์นเผื่อเย็บแล้ว หนึ่ง เซนติเมตร อย่าลืมกดรอยทำตำแหน่งให้เรียบร้อย มาเริ่มตัดเย็บกันได้เลย ระหว่างชมวิดีโอนี้เกิดสงสัยในวิธีทำขั้นตอนไหนนะครับ ก็คอมเมนต์สอบถามมาได้เลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง รีดผ้ากาวที่สาบเสื้อด้านหน้า พลิกเสื้อชิ้นหน้าหันด้านผิดขึ้น วางผ้ากาวให้ชิดกับริมผ้าส่วนสาบด้านหน้านะครับ แล้วรีด รีดผ้ากาวเราจะไม่ถูไปมานะครับ เราจะใช้วิธีกดเป็นจุดๆไปนะครับ กันผ้ากาวยืดเนาะ แล้วก็หรือรอยจีบบนตัวเสื้อ แล้วนำไปโพ้งขอบสาบให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็พับสาบเข้ามาทางด้านผิดตามตำแหน่งพับนะครับ แล้วก็รีด ทำวิธีนี้เหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะครับ ขั้นตอนที่สอง เย็บต่อไหล่ วางเสื้อชิ้นหน้าสองข้างหันด้านถูกขึ้น แล้วประกบเสื้อชิ้นหลังให้ด้านถูกชนกัน จับตะเข็บไหล่ริมผ้าเสมอกัน ใช้เข็มหมุดกลัดยึดไว้ เย็บตะเข็บหนึ่งเซนติเมตร โพ้งตะเข็บให้เรียบร้อย ได้ตัวเสื้อแล้วไปต่อที่ปกเสื้อกันบ้าง ขั้นตอนที่สาม รีดผ้ากาวที่ปกเสื้อหนึ่งชิ้น พลิกด้านผิดของปกเสื้อขึ้น แล้ววางผ้ากาวลงไปนะครับ ให้ริมผ้าเสมอกันแล้วรีด วัดจากตำแหน่งไหล่ที่กดรอยบนปกเสื้อออกไปข้างละสามเซนติเมตร แล้วคลิปทำตำแหน่งนะครับ คลิปเข้าไปประมาณหนึ่งเซนติเมตร ขั้นตอนที่สี่ เย็บประกอบปกเสื้อ วางปกเสื้อทั้งสองชิ้น ประกบด้านถูกชนกัน ริมผ้าเสมอกันใช้เข็มหมุดกลัดยึดไว้ เย็บตะเข็บ หนึ่งเซนติเมตร มาถึงมุมผ้าให้ปักเข็มไว้แล้วยกตีนผี จากนั้นหมุนผ้าไปตามตำแหน่ง วางตีนผีลงแล้วเย็บต่อไปได้เลย เสร็จแล้วเจียนตะเข็บให้เหลือครึ่งเซน ที่มุมปกจะคลิปออกทั้งสองข้างเลยนะครับ กลับด้านออกมา แนะนำให้รีดเพื่อความสวยงามนะครับ เย็บกดขอบปก ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร ขั้นตอนที่ห้า จะเย็บปกเสื้อติดกับคอเสื้อ กางตัวเสื้อหันด้านถูกขึ้น วางปกเสื้อชิ้นที่ไม่ได้รีดผ้ากาวนะครับ ประกบบนคอเสื้อให้ตำแหน่งกดรอยตรงกัน ริมผ้าเสมอกันใช้เข็มหมุดกลัดยึดไว้ การเย็บนะครับ จะเริ่มเย็บจากปลายมาถึงจุดที่เราขีบบนปกเสื้อตามขั้นตอนที่สาม จะไม่เย็บโดนส่วนนี้นะครับ พับปกลงไม่ให้โดนการเย็บ จะเย็บแต่ชิ้นปกที่ไม่ได้รีดผ้ากาวนะครับ กับคอเสื้อเท่านั้น พอมาถึงจุดที่คลิปอีกด้าน ก็กลับมาเย็บปกทุกชิ้นให้ติดกันขั้นตอนที่หก พับสาบหน้ามาประกบที่ด้านถูก ให้ตำแหน่งปลายปกตรงกัน ใช้เข็มหมุดกลัดยึดไว้ที่ตำแหน่งคลิปบนปกเสื้อ ให้คลิปบนชิ้นสาบเสื้อชิ้นหน้าด้วยนะครับ จากนั้นก็เย็บตะเข็บหนึ่งเซนติเมตร ให้มาถึงจุดที่คลิปไว้ที่ตำแหน่งคลิปนะครับ ก็จะคลิปอีกทีนะครับ ให้ตะเข็บทุกชิ้นถูกการคลิปให้หมดนะครับ และส่วนตะเข็บคอเสื้อก็คลิปตามส่วนโค้ง แล้วกลับด้านสาบเข้าไปด้านในตัวเสื้อ ขั้นตอนที่เจ็ด พับริมปกชิ้นรีดผ้ากาวเข้ามาด้านผิดหนึ่งเซนติเมตร แล้ววางให้ครอบกับตะเข็บคอเสื้อไว้ ใช้เข็มหมุดกลัดยึดไว้ ส่วนจุดที่เราขลิบตะเข็บไว้นะครับ ก็จะจับยัดตะเข็บเข้าด้านในให้หมดนะครับ ให้ส่วนปกที่รีดผ้ากาวครอบไว้นะครับ ถ้าเราไม่ทำการขลิบขั้นตอนที่มาร์คบอกไปนะครับ ตะเข็บก็ไม่สามารถที่จะเก็บเข้าไปอยู่ด้านในได้อย่างเรียบร้อยแบบนี้นะครับ เย็บกดขอบปก สอง มิลลิเมตร ตะเข็บจะถูกเก็บเข้าไปอย่างเรียบร้อย ส่วนตะเข็บที่อยู่ใต้สาบก็สามารถเจียนออกได้นะครับ ตอนนี้ก็ได้ปกเสื้อฮาวายแล้วนะครับ ขั้นตอนที่แปด เย็บต่อแขนเสื้อ วางแขนเสื้อประกบบนวงแขนเสื้อด้านถูกชนกัน ตำแหน่งกดรอยกึ่งกลางบนแขนเสื้อนะครับ ตรงกับตะเข็บไหล่ ใช้เข็มหมุดกลัดยึดไว้ เย็บตะเข็บ หนึ่ง เซนติเมตร โค้งตะเข็บให้เรียบร้อย ขั้นตอนที่ เก้า เย็บตะเข็บข้าง ประกบตัวเสื้อชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะครับ ด้านถูกชนกัน จับตะเข็บตรงกันริมผ้าเสมอกันแล้วใช้เข็มหมุดกลัดยึดไว้ เย็บตะเข็บ หนึ่งเซนติเมตร โค้งตะเข็บให้เรียบร้อย ขั้นตอนที่ สิบ พับเย็บปลายแขนเสื้อ พับริมผ้าเข้ามาทางด้านผิด หนึ่งเซนติเมตร หนึ่งครั้ง แล้วพับอีกครั้ง สามเซนติเมตร แนะนำให้รีดก่อนนะครับ พับแล้วใช้เข็มหมุดกลัดยึดไว้ ถอดฐานเพิ่มพื้นที่ออก เราจะเย็บแบบฟรีอาร์มนะครับ สอดปลายแขนเข้าไปแล้วเย็บกดขอบตะเข็บ สอง มิลโดยรอบ ขั้นตอนที่ สิบเอ็ด พับเย็บชายเสื้อ ทำเหมือนกันกับเย็บปลายแขนเสื้อเลยนะครับ ขั้นตอนสุดท้าย เตรียมกระดุม ห้า เม็ด ตีนผีติดกระดุมและตีนผีทำรังดุม เย็บรังดุมที่สาบด้านซ้ายตามตำแหน่ง และเจาะรังดุมให้เรียบร้อย ติดกระดุมที่สาบด้านขวาตามตำแหน่ง สกิดด้ายมาทางด้านผิด มัดปมด้ายกระดุมให้เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยกับการเย็บเสื้อปกฮาวาย เอ็ม บี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ครับ สนใจแพทเทิร์นสั่งซื้อได้ที่ Pinshop ดอท คอม เย็บเสร็จแล้วมาอวดผลงานกันต่อที่กลุ่ม Facebook กลุ่มคนรักจักรเย็บผ้า Pinshop กดเข้าร่วมกลุ่มกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้มาร์คขอจบไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ